ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องได้ FC ทงังไร่เนาะมื้อนี้มาพบกับติ้งคือเกา่าเส้นเกา่าเส้นเดิมเนาะอ่าบอนที่ติ้งอยู่ทุกคนก็อาจจะคุ้นเคยเพราะว่าอ่าตอนนี้เนาะติ้งก็มายืนอยู่ที่บ้านห้วยหกเนาะพี่น้องเนาะขึ้นกับเมืองน้อำทาแข้งน้อำตาทานั่นอเนอ,นองเนาะพี่น้องเนาะทุกคนก็อาจจะฮู้ว่าอ่าบ้านห้วยหกนี้เพราะว่าติ้งได้ลงไปส่งคลิปเนาะได้เว้าถึงบ้านห้วยหกซึ่งที่ว่า ติ่งมามื่อนี้ก็จะไปห้าหนองออเว่นเนาะเพราะว่ามื่อนี้ยุ่งลงทางนี้อากาศหนาวแหงงพี่น้องปลุกผ่านสี่ห้ามือผ่านมากับบนหน้าว่ามื่อนี้มันหนาวที่สุดเลยพี่น้องอ่านุ่งเสื้อนั่นหน้าปันนี้ก็ยังบ้าหนาวหนาวเนาะเขาก็เลยคิดฮอดน้องโอเว่นว่าน้องท่านจะมีทรงเสื้ออุ่นนุ่งโบฮานะนาะแล้วก็อ่านองก็อันอาจจะ บ,บ่มีเครื่องนุ่งบันไดแล้วเพราะว่าหมาสุดก่อนท่านก่อส่งเสื้อกันหนาวก็ได้ท่านาะมีแต่ส้งตัวแล้วก็ติ้งก็คิดเห็นโงแล้วก็มนอนีก็ได้ซื้อเสื้อกันหนาวนาะมาตอนโนแล้วก็พ่อเม,นออเนอม่น้องเอาเว่น้องมือนเขาเข้าไปเลยอันนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านพี่น้องเบิงโมงเนี่ยความหนาวบ่ให้ว่าเลยเขาขี่รถมานี่บ่เห็นเส้นทางเลยพี่น้องหนาวแหงเอามันเขาเข้าไปห้านนงกันนะพี่น้องเนาะไป พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดเส้นทางขึ้นเหมือนน้องโอเว่นแล้วเนาะบุว่าน้องจะไปโรงเรียนแล้ววระโบน้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เจ็ดโมงปลายแล้วเนาะเพราะว่าปกติอยู่ประเทศลาวเ่านี่อันเข้าเหียนก็จะเม็นโอ้ไม่วมก็จะเข้าเหียนเจ็ดโมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดโมงครึ่งก็เข้าเหียนแล้วไปหั่นกันเลยโอ้พี่น้องเห็นแล้วสบายดีน้องเว่นมาพทีมะอีพ่ออียน์ไปไปเรียกแล้วไปเรียกแล้ว ลูกเหินผู้เดียวโอ้ค่ะเขาไปเห,นหนอนเนาะเขาไปลมกันด้วยเหินป่ะนี่น้องพอแม่น้องไปเวียงแล้วพอกับแม่ไปใส่ลูกไปส้นยางไปส้นยางไปปัดยางแต่ตอนเช้าแม่บอกยังไ่ทันมาเหอนเชื่อกไหน้นองตัดไม้ตัดไม่ไมอ้ไม่เท่ากับไปยูวะไม่เท่ากับไปยูเนาะน,น้องอ่ายืนนี่เน่อยลูกมาทางนี้มาที่ สบายดีสบายดี FC เด้อส, <laughs> สบายดี <laughs> มื้อนี้นกแดงตัวงามเนาะเพราะว่าน้องกําลังจะออกไปโรงเรียนจื่อเอืย้ยบ่จือจ่อเอย้อยซื้อยางเอ้ยติงอ๋อดอดีเนาะเพราะว่าติงมาหาน้องก็เป็นครั้งที่3แล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้เอ้ยเอ้ยซื้อสกน <laughs> าวมาตอนน้องน้องโอเว่นมีเสื้อกนาวนุน่นจกักแล้วลูก2โอ,โ,อโอ้กินข้า,าวยแล้วกินแล้วรถทิพย์ลูกเอาไว้สย เอาไปน,นี่ฮืออ๋อข่ายเบิง <c oughs> บ้งเบื้องเบื้งมามากักบ่ <c oughs> จับเบิง้งอันนี้กางยซื้อมาให้อน้องตีเบิ้งตีเบิ้งมักบ่ลองเบิ้งเบื้งมามักบ่ยายบ่หรือว่ันนอยมักมักอันนี้เป็นสง้งเด้สอส้งกับเสือ้ออันนี้ ไปองเฮียนนุน่งส้วงเสงทังหน้าก็ได้แมนมันหน้าว่ารกก็่ลูกก็นุ่งส้วงอันนี้ใส่แล้วก็นุ่งชิ้นท่านใส่ก็แล้วอันนี้เป็นเสื้อเป็นเสื้อกับอันส้วงเนาะเสื้อหนุนเมท้าวบูยูนี่เนาะเม่เท้าวบูยูแม,เมนมเมท้าก็บบูยูพอเมยน้องโอเว่นบูยูเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเสื้อที่ว่าติ้งซื้อเอามาตอนอ่าพอข้องน้อ,าานองโอเว่นเนาะแต่ว่าพอคนบูยูไอ้ฟักน้องโอเว่นไว้ <laughs> อันนี้เอาให้พอลืมเปล่ให้เอาบอกให้เอาเอาให้พอเลยอย่างไพ่อย่างไพ่ ยังแม,องแม่อันนี้เนาะอันนี้จริงก็ได้ซื้อมาอีกตึมตัวหนึ่งเนาะเป็นเสื้อที่ว่าอ่าบวมหัวพอกับแม่เนาะเว็นเพื่อนจะทึ่งใจวัวเนาะโอ้เนาะพี่น้อง,นองเน้เพื่อนไปซ่วนมาเข้มพอด,ดีเลยคิดว่าเองวัวเจอแล้วปะเอาไปห้ามแม่เนาะติว,ต,วติวเครื่องไปจะบายดีเฮ้ยเอ้ยคิดดุษฎีเพื่อนมาาน่าวัดได้ยังนะวัเอ้ยไปใส่มา อันนี้เป็นเครื่องที่วานนงเอาลูกเหือนมาต้นเอื้อยเนาะอันใดที่ว่าเอื้อยนุ่งใดก่อนุ่งใดอันอันที่ว่านุ่งบดไดก็ให้สับยิ่งกว่ดใดเนอะอันนี้เป็นเสื้อกันหนาวที่น้องซื้อมาต้อนบอกไอ้ไทยเข้ามาโม่เลยมือกองเข้ามาโม่เลยอันนี้เป็นเสื้ออันนงซื้อมาต้อนให้อันพอนงโอเว่นเดอแต่ว่าบวหัวทึกงใจอยู่บอกทึกงใจอันอายไปใส่เดี๋ยวนี้ ไปก้นเหรอนไปสวนยางวะตัดไม่ตัดไม้เอเอเมื่อน,นี้ก็ได้ไปปาดยางบ่บ่ได้าปาดบ่ได้าปาด,าด,าปาดอ๋อนี่น้องเนาะอ,อันนี้โอเวน่นขึ้งใจบ่เสื้อน,นี่มากบ่ามากยิ้มงามๆค่ะเดมมากบ่ <c oughs> ขอบใจมือกองเดมือ,มอกองซื้อมาให้ขอบใจมือกองเดขอบใจขอบใจ <c oughs> อันนี้ก็คือการเป็นมือกองพนซื้อมาให้ใ <c oughs> อันนี้ก็เป็นเครื่องอันที่ว่าอันมันบน่าไล่เป็นเครื่องนุ่งธรรมดาเป็นเสือ้อเสื้อแค้นหยาวทรงค่าสั้นหรือว่าส้นสั้นของนองโอเวน่นเดดแลเอกเบื่องอันใดนุ่งใดก่อนนุ่งมื่อี้พผกนองกับบุ๋มยังไล่ตั้งใจมาห้าเพราะว่ามือนีนรู้สึกว่ามันหนาวแหงเน่แล้วก็คิดคิดหอดนองโอเว่นว่าน้องจะมีเสื้อกันหนาวนุ่งบอ ว่ามาซุนแล้วได้ทําน้องๆั่นมีเสื้อนุ่งแต่2โตมื้อนี้เพิ่นพวกน้องแม่นขนาดอันเฮากําลังเว้าอยู่นี่แม่นอายย่งอ้ปังพี่น้องนี่รู้สึกว่าหนาวแงมื้อนี้บ่ฮู้ว่าจักซฮู้สึกว่ามันหนาวเกินเนาะแล้วก็น้องอิฟเ้าเฮจักมง่นลูก้าจักมงตอนเช้านี้บ่เข้าว่เข้า เจ็ดโมงครึ่งนี่ลูกอเจ็ดโมงเข้าอ๋ออพี่น้องรถทิพย์อันซื้อมาให้น้องกับเมียนไว้ย่างดีเนาะเอาแหวนมาย่างดีขี้แพ้มันขี้เป็นแล้วเดี๋ยวนี้ขี้เป็นขี้เป็นนิดหนึ่งอ๋อลูกแอบอยู่นี่ให้มันเป็นดีดีแล้วค่อยขี้ไปโรงเรียนเด้อยันลมแล้วอ่าสุดท้ายนี้กับบุ๋มยังได้เนาะพี่น้องน้องติ้งกอข้อฟากเอฟซีทุกทานละกันพอเมย์พี่น้องทานผู้ชมเนาะถ้าว่าผู้ใดมีอันน้ำจิตน้ำใจยักช่วยเลือดน้องเนาะเสวยเลือดทางครอบครเอื้อยเพราะว่าตอนนี้กอ กำลังจะปลูกสร้างเหอนเป็นเบาะเลยอ,อันนี้ก็เป็นเหอนทรงเก๋าเหินเน้เหินก็กะเกับยมจะปลูกเม е นกำลังตัดไม้จะปลูกเหอนเนาะถ้ามาพ่อแม่พี่น้องหรือว่าผู้ใดใจบุญเนาะอยากษ์สวยเลือเป็นเป็นอีหยังก็แล้วแต่เนาะเฮาก็ยินดีรับเอาเนาะไว้เนาะต่อติ้งก็จะเป็นสะพานให้เนาะอ่าสามารถติดต่อเข้ามาหาติ้งได้ติ้งก็จะขึ้นลิงเนาะขึ้นเบอร์โทรอ่าเป็นทางลายนม่ยังไว้ให้พ่อแม่พี่น้องติดต่อหาเนาะอ่าน้องโอเว่นดีใจว่เอ้ยมานะ คิดฮอดไอคิวอยู่บอคิดฮอดเมื่อนี้มีมีเงินจ่ายไปโรงเงยนและซื้อขนมมีเงินแล้วมีแล้วจ่ายอันเออเอาเนาะพี่น้องเนาะเอาก่อจะได้ข้อตกับก่อนเนาะพี่น้องก่อนธ่าน้าก็จะมายำน้องอเวนไมค่ะเนาะเอ่อเงินติ้งกับวักไกยู่บ้านล่วงอยู่บ้านล่วงอยู่อ่ะอยู่เมืองล่างทานไหยขี่รถมานี่ก็ประมาณสิบปลายนาทีเนาะสิบน้องตามสิบ นงแม่นงซิ้งจือ้นอนงไวเดอร์มือหน้าก็จะได้มาหาอีกขันมามีแมไพี่นงยัางให้ติ้งมาสวยเลื่อนองก็จะเข้ามา,าอีกอแต่ว่าเครื่องอันที่นองซื้อมาเมื่อนี้ก็เป็นนงกับมือกองอซื้อมาตอนเพื่อคิดเห็นพวกเอวาอย้าำเน่าเนานเป็นซื้อกอง อาผู้นี้ซื้อตุ้ยแม่นเป็นมือกองของน้องน้องสิติ้งอ่าสบาย DFC เด้ขอบใจขอบใจเนาะที่ว่าติดตามรับชมละก่อนถ้าว่าอยากซื้อเรือถ้าว่าอันมีพ่อแม่พี่น้องอยากซื้อเือโอเว่นอยากได้ยังลูกอยากได้ยังอยากได้เสื้อหรือว่าอยากได้ส่งอยากได้เครื่องเหียบ่เก็บมก้อเอาอันมก้อให้อ่าโอเว่นปเู เอาเว้นล,ลูกฟังเบิงเบิงทางนี้คันถาาว่ามีอันผู้ใหญ่ใจบุญพนยักษ์วยเลือดลูกลุงยักษ์ได้ยังยักษ์ได้เสื้อกับอันเสือ้อเกิบดุก <c oughs> เสื้อกับท่งตีนวะ ยักน้องยักได้เสื้อกับทุ่งตีนกับเกลือเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ท่านอาหัวถันได้ทายนอนเหมือนเรานึ่งติ้งว่ายักได้เกลือแล้วก็ยักได้ทุ่งตีนแล้วก็ยักได้เสื้อนองท่าว่าพ่อแม่พี่น้องอ่ะยักซวยเลือดนองก็สมาติดต่อเข้ามาหาติ้งได้เนาะติ้งก็จะเป็นสะพานให้เนาะอ่าซวยซวยเลือกกันไปเนาะพี่น้องเนาะเม่เม่ข้าน้องโอเว่นขึ้นมือเอาข้องตอนให้ดิ้งกันคนเอาคนเก็บอ่ามากย่งมามากย่งหลกมะโกมะโกเฮ็ดจะได้กินกบ ปกกอกินเสื้อตัวนี้ดูให้ซื้อให้ให้ซื้อให้โอเว่นแม่ซื้อให้เจอไอติ้งซื้อมานี่ก็อุ่นได้อันนี้ฮูบว่าวเป็นกายยังนี่เสื้อนี่กายยังเสื้ออุ่นเสื้ออุ่นเสื้ออุ่นนองเป็นคนบ่ค่อยมักยิ้มนองพี่น้องเนาะนองยิ้มงามๆให้อันมือกองมือกองยิ้มแห้งแค่เดียยิ้มสุบสิบนีแล้วเนาะโอ้เชื่อเลเก็บ ไปค่ายว่นนี่ยเก็บกินเก็บกินไปเนาะเก็บอยู่ใส่มานี่พุ่นนบัดไมยเอาให้เมย์ไว้เนาะเอาให้เมย์ไวล้ละกอให้เมย์ซักเลาลุกให้นุ่งเดอ้ออันนี้ไว้ให้น้องโอ้ขอบใจลไล่ไร่เดอ้ <laughs> อเอามามบ้านนี่น้องได้ขั้นตอนนี่แหละได้ <laughs> มากโดยอันนี้มักมักโก้เนาะพี่น้องเนาะเมยน้องโอเว่นว่าอ่าขั่ว ขวเรามากินเนาะพี่น้องเนาะยู่หัวฟังไทยอันพี่น้องมีบอมากนีนะออยูลาไม่ค่ะเอิญมากกอนเนาะเอเวน้องจะขอโตกกับก่อนเด้อแต่ว่าน้องโอเว่นเอเวกลับเงินก่อนเด้อมือหน้างมือหน้ามีเวลาลราเขาค่อยมาห้ากันอีกเนาะเอเวลงมาโดยบ่เป็นยังเป็นยังสบายดีเด้อสบายดีมือกองเด้อสบายดีน้องโอเว่นไปก่อนเด้อไหม น้องเอวินไปลงเฮียนก้อนอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะข้อห้าพ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคงใสไข้เจ็บเนาะพี่น้องเนาะอ่าว่างสิ่งใดข้อให้ได้สิ่งนั้นเนาะประสบผลสำเร็จในทุกๆอ่าด้านเนาะพี่น้องเนาะอ่ากาศสบายดี